ช่วงพบหมอ Phyathai มะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นโรคที่พบได้ในผู้ที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งสามารถป้องกันได้หากตรวจพบความผิดปกติได้ตั้งแต่ระยะแรก และสามารถรักษาให้หายขาดได้โดยไม่ต้องฉายแสงหรือให้ยาเคมีบำบัด
อาการเริ่มต้นของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับมะเร็งของอวัยวะภายในทั่วไป คือมักจะไม่มีอาการในระยะเริ่มแรก โดยจะเริ่มต้นจากการเป็นติ่งเนื้อเล็กๆ อยู่ที่ผนังด้านในลำไส้สามารถตรวจพบได้จากการส่องกล้อง ซึ่งข้อดีคือเวลาเราตรวจพบแล้วเนี่ยเราสามารถตัดออกได้ในทันที ถ้าพบว่าติ่งเนื้อนั้นเป็นติ่งเนื้อธรรมดา การตัดออกก็เป็นการป้องกันไม่ให้เขาพัฒนาขึ้นเป็นมะเร็งในอนาคต แต่ถ้าติ่งเนื้อนั้นเป็นเนื้อร้ายหรือเป็นมะเร็งเนี่ยถ้าเราพบในระยะเริ่มแรกในการผ่าตัดทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะทำให้คนไข้หายขาดได้มีโอกาสสูงโดยที่อาจจะไม่ต้องรับยาเคมีบำบัด
สนับสนุนโดยเครือโรงพยาบาล Phyathai